สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนพบกับครูส้มชนิดเรียนคณิตกับครูส้มนะคะ วันนี้ครูส้มจะพามาสรุปบทเรียนเตรียมสอบโอเน็ตเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันค่ะ ข้อต่อมานะคะคือเรื่องความสัมพันธ์หรือ R ค่ะ ย่อมาจากคำว่า relation นั่นเองนะคะ ถ้าครูส้มกำหนดให้เซต A นะคะ เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เซต B เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ความสัมพันธ์นะคะจะเป็นสับเซตของ ผลคูณคาร์ทีเชียนนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าครูส้มมี อาร์ หนึ่ง นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบแรก เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y ซึ่งเป็นสมาชิกอยู่ใน A คูณ A โดยที่ x กำลังสองต้องเท่ากับ y แน่นอนค่ะ ถ้าเราจะเขียน A คูณ A เนี่ยนะคะ มันคือผลคูณคาร์ทีเชียน จะต้องมีจำนวนนะคะ สมาชิกในผลคูณคาร์ทีเชียนเนี้ยทั้งหมด เก้า ตัวนะคะ นั่นก็คือได้แก่เซตของคู่อันดับ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สาม หนึ่ง สาม สอง แล้วก็ สาม สาม ถูกต้องไหมคะ แต่พอเราเนี่ยบอกว่า อาร์ หนึ่ง เป็นความสัมพันธ์ ที่อยู่ในรูปของเซตคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกอยู่ใน A คูณ A ค่ะ แสดงว่าตัวหน้านะคะ หรือ x ต้องมาจากเซต A และตัวหลังค่ะ คือ y ก็ต้องมาจากเซต A ด้วย โดยที่ x ยกกำลังสองเท่ากับ y ดังนั้นหลังจากที่เราเขียน a คูณ a ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ อาร์ หนึ่ง เนี่ย จะต้องเป็นสับเซตของ A คูณ A ค่ะ เราก็เลยไปดูว่า x ตัวไหนล่ะที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ y นะคะ เราลองมาดูตัวแรกกันเลยค่ะ x เป็น หนึ่ง หนึ่ง ยกกำลังสองได้ หนึ่ง เท่ากับ y จริงค่ะ แสดงว่าตัวนี้เราเก็บไว้นะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ หนึ่ง ยกกำลังสองไม่ได้เท่ากับ สอง ดังนั้นตัวนี้เราตัดทิ้งนะคะ หนึ่ง สาม ก็ไม่ใช่ค่ะ สอง หนึ่ง ไม่ใช่ สอง สอง ไม่ใช่ สอง สาม ไม่ใช่ สาม หนึ่ง ไม่ใช่ สาม สอง ไม่ใช่ และ สาม สาม ก็ไม่ใช่ ดังนั้นความสัมพันธ์นะคะ อาร์ หนึ่ง เนี่ยก็จะมีเพียงแค่คู่เดียวก็คือเซตของคู่อันดับ หนึ่ง หนึ่ง เท่านั้นค่ะ ต่อไปค่ะ อาร์ สอง อาร์ สอง เนี่ยคือเซตของคู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิกของ b คูณ b นะคะ นั่นหมายความว่า x ต้องมาจากเซต b แล้ว y ก็ต้องมาจากเซต B ด้วย โดยที่นะคะ x ต้องมากกว่า y ดังนั้นเด็กๆอาจจะมีวิธีการหาคำตอบโดยไปหาก่อนว่าผลคูณคาร์ทีเชียน b คูณ b มีอะไรบ้างนะคะ b คูณ b ก็จะมีสมาชิกทั้งหมด สี่คูณสี่ก็คือ สิบหก ตัวนั่นเอง ได้แก่ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม แล้วก็ สี่ สี่ นะคะ ครบทั้งหมด สิบหก ตัว ถ้าเด็กๆจะเริ่มต้นเขียนแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้นะ หรือจะพิจารณาตามเคสของเขาเลยก็ได้ อย่างในข้อนี้ต้องการ x ที่มากกว่า y ดังนั้นลองไปดูค่ะ อย่างเคสแรก หนึ่ง กับ หนึ่ง หนึ่ง ไม่ได้มากกว่า หนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ต้องการค่ะ หนึ่ง มากกว่า สอง ไม่ใช่ค่ะ หนึ่ง มากกว่า สาม ไม่ใช่ หนึ่ง มากกว่า สี่ ไม่ใช่ สอง มากกว่า หนึ่ง ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นความสัมพันธ์ อาร์ สอง ที่เราต้องการค่ะ สอง มากกว่า สอง ไม่ใช่ สอง มากกว่า สาม ไม่ใช่ สอง มากกว่า สี่ ไม่ใช่ สาม มากกว่า หนึ่ง เป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องการค่ะ สาม มากกว่า สอง เป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องการค่ะ สาม มากกว่า สาม ไม่ใช่ สาม มากกว่า สี่ ไม่ใช่ สี่ มากกว่า หนึ่ง เป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องการค่ะ สี่ มากกว่า สอง เป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องการ สี่ มากกว่า สาม เป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องการ แต่ สี่ มากกว่า สี่ เป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่ต้องการค่ะ เพราะเราต้องการให้ x มากกว่า y ดังนั้นความสัมพันธ์ อาร์ สอง เนี่ยก็จะมีเซตของคู่อันดับ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง แล้วก็ สี่ สาม นะคะ หมดแล้วค่ะ จากข้อสังเกตนะคะ ถ้าเด็กๆหาความสัมพันธ์นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนผลคูณคาร์ทีเชียนทั้งหมดก็ได้นะคะ เราแค่พิจารณาเคสที่เข้าข่ายกับความสัมพันธ์ที่เราต้องการ นั่นคืออย่างในข้อสองเนี่ยต้องการกรณีที่ x มากกว่า y เด็กๆก็สามารถที่จะหยิบเคสเหล่านั้นมาตอบคำถามได้เลย โดยที่ไม่ต้องเขียนผลคูณคาร์ทีเชียนทั้งหมดก็ได้นะคะคราวนี้ค่ะ ไปเชื่อมโยงกับความรู้เรื่องเซตนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของการ intersect intersect ก็คือเอาซ้ำนั่นเองค่ะ เอาซ้ำก็คือเคสที่เหมือนกันนะคะ ปรากฏว่าเราไปดูแล้วเนี่ยทั้ง อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง เนี่ยไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย ดังนั้น อาร์ หนึ่ง intersect กับ อาร์ สอง ก็เลยต้องตอบเซตว่างค่ะ ต่อไปค่ะ อาร์ หนึ่ง แล้วก็สัญลักษณ์เป็นตัว union อาร์ สอง ค่ะ union คือเอาหมดเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆเห็นใครหยิบใส่มาให้หมดเลยค่ะ นั่นคือเซตของคู่อันดับ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง แล้วก็ สี่ สาม ค่ะ ปิดปีกกานะคะ ดังนั้นค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จตรงนี้แล้วลองมาตอบคำถาม สังเกตว่ามี n อยู่ด้านหน้าค่ะ ถ้ามี n อยู่ด้านหน้าแบบนี้กำลังถามหาจำนวนนั่นเอง จำนวนของ อาร์ หนึ่ง intersect อาร์ สอง เป็นเท่าไหร่ ในเมื่อเราบอกแล้วว่าไม่มีใครที่ซ้ำกันเลยใน อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง จำนวนก็เลยต้องเป็น ศูนย์ นั่นเองค่ะ ส่วน n ของ อาร์ หนึ่ง union อาร์ สอง นะคะถามหาจำนวนของ อาร์ หนึ่ง union อาร์ สอง ไปนับเลยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ตัวนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย